ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลินก็อยู่กับคุณเอนะคะ เจ้าของบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินพระโขนง ซึ่งเป็นวันที่เราพามาโอนกรรมสิทธิ์การขายบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะรบกวนคุณเอลองเอ่อรบกวนช่วยพูดถึงการทำงานต่างๆ ที่ผ่านมาของพี่ลินนิดนึงนะคะ
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อก็คือตั้งแต่ที่ติดต่อพี่ลินไปจากคุณนาที่แนะนำมานะคะว่าจะขายบ้านตรงไหนเอ่อราคาประมาณเท่าไหร่เนื้อที่เท่าไหร่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนัดเจอกันเพื่อดูบ้านเอ่อทางพี่ลินและทีมงานเนี่ยทำงานแบบ professional หมายความว่าตอนที่เตรียมมาเนี่ยไม่ใช่มาเพื่อที่จะเอ่อทรายสัญญาอย่างเดียวแต่ว่าเตรียมมาในการบอกว่าบริเวณที่ดิน รอบๆข้างเนี่ย market เป็นยังไง price อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็สภาพตลาดเป็นยังไงการแข่งขันเป็นยังไงแล้วก็มี แจ้งว่า average เนี่ยถ้าเป็นที่ดินตรงนี้ประมาณนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็จากภาพที่เราคิดว่าน่าจะขายบ้านได้ง่ายเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้นเลยหลังจากที่เซ็นสัญญาแล้วสิ่งที่ทางพี่ลินแล้วก็ทีมงานให้ก็คือมีการอัปเดต Market Data ก็คือข้อมูลทางการตลาดว่ามีใครเข้ามาชม เว็บไซต์นี้ขายบ้านเท่าไหร่กี่เว็บไซต์จำนวนกี่คนเข้ามาชมโทรมาสอบถามกี่คนแล้วก็เข้ามาชมบ้านกี่คนทำให้เราทราบถึงว่า มีคนสนใจในตัวบ้านของเราแค่ไหนแต่หลังจากระยะเวลาผ่านมาแล้วเนี่ยก็มีการที่จะโทรมาอัปเดตว่าเออตอนนี้สภาพตลาดข้างนอกเป็นยังไงเราควรจะปรับราคา เพื่อให้ที่สามารถที่เราจะมิดสิ่งที่เราอยากได้คือขายบ้านได้ไหม เมื่อผ่านมาระยะหนึ่ง ทางพี่ลินกับคุณเชนก็ได้แจ้งว่าเมื่อเราตั้งรับแล้วยังไม่ยังไม่มีใครที่จะเจอยังไม่เจอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะเจอตัวจริงอ่า
อืม ใช่
อ่าทางพี่ลินกับคุณเจนก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการที่จะตั้งรับเป็นการรุกแทนซึ่งเอ่อ overall โดยรวมทั้งหมดเนี่ยทำให้ มาถึงวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณพี่เชเอ่อพี่พี่ลินแล้วก็ทีมงานที่ทำให้สามารถที่จะมาถึงกรมที่ดินวันนี้ได้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณเอมากๆด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติทางพี่ลินแล้วก็ทีมงานได้ดูแลให้จนจบนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ